สวัสดีครับลุงป้านาอานะครับ วันนี้เรามาเก็บเห็ด EP ที่3แล้วนะครับ
ตอนเช้าใช่ไหมลูก
ครับผม
ดูเห็ด เร็วๆดึงเอาพูดอ่ะ โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ยพูดอ่ะยาย งามงามพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ต้องค่อยๆเคลียร์พูดอ่ะป๊าบคืองามแท้โอ้โอ้โอ้แตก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  พูดอ่ะพูดอ่ะ ปูปูตีปีอยู่ อ่ะเร็วๆป้างัดให้แล้วดึงดึง ดึงลูกดึงช่วยกันเร็วๆมันจะได้กลับบ้าน ค่ำมืดตื่นตาตื่น ดึงพูดอ่ะป้างัดให้ละค่อยๆดึง
โอ้ยขี้เดียดเห็ด
ช่วยกันแย่งกัน
ขี้เดียดเห็ดสิฮะ
<laughs> คือวางสัตว์
งามโอ้ย
อ่ะดึงดึงเร็วนี่
แม่งโคตรเกลียด
หมดหมด เขาก็ย่านหมดเนาะ
ย่านที่ยังนี่ดึงรวด นี่พูดอ่ะเห็นบ่ พูดอ่ะโอ้กัดกูอีก โอ้โอ้ตายตายตายหมดแดงกัด
เสียบยังนะ เสียบยัง
เหนียวเสียผมมันก็ไม่ผิดดิ <laughs> ต้องมีดแหลมๆมาจิ้มเนาะพูดอ่ะ
ห่างน้องมีมด
พี่น้องพี่น้องแมวโอ้ตาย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  อ่ะโมมายืนให้ป้าดูลูกดอกสองดอกนี่ลูก นี่สองดอกนะ ช่วยกัน เออดึงดึง ค่อยๆดึงนี่เห็นไหมเนี่ยลิงทำดอกหักแล้วเก็บดอกด้วยนะ ไปดากกูอีกสุ
ตรงนี้ก็เยอะเยอะ
นี่นี่ดอกหนึ่งหลวงโม นี่นี่ไงเอาไปลิง
ไม่เขี่ยตรงหูดูดิ ตรงนี้ไม่ได้เขี่ยเลยเอา
เยอะ เต็มอยู่คนรับสาบอยู่ เห็ดปวกจิกพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้ เมื่อวานก็ได้คู่หนึ่ง นี่ก็ได้สักกะตาเด้อปูยา อาหารคนป่า คนสวรรค์เศร้าดง เงินทองก็หายากอยู่กินยากกิน
ไม่ขึ้นกอตา
เห็ด ขึ้นตะกร้า
มีคนมาแย่ง
แม่งด้วยเห็ดตะไคร้พี่น้องสวัสดีสุขคนตอนเช้าเมื่อนี้ที่สามมือมารับม่าน นี่อีกหามึงดูมีอีกบ้านน่ะเอานี่เด้เด้เด้เออหาดินี่นะ
พูดออกใจเลย
เดี๋ยวดูสิจับดีๆลูก ไม่อยู่คนเดียวนั่นไม่อยู่คนเดียวจับดีๆนี่เพื่อนเหรอเฮ้ยนั่นนั่นเห็นไหมใครบอกให้ไปดึงอย่างนั้นโอ้ยป้าบอกให้ดึงหักนี้ไปดึงงั้นไม่ได้อย่าดึงขึ้นสิ
นายไม่มีเพื่อนเหรอ
โยกโยกเอามาเห็นไหม เวลาดึงเห็ดแต่อย่าไปดึงขึ้นมันไม่เหมือนเห็ดปวกเลยเราต้องโยกเอา เห็ดไข่มีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกสวยๆ งาม เห็ดไข่มีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกสวยๆ งาม